สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในหน่วยเพื่อนที่ดี เรื่องที่2กิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อน ในระดับชั้นอนุบาล2ค่ะ เด็กๆสามารถทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆได้หลากหลายนะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะมายกตัวอย่างกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อนๆที่โรงเรียน มาให้เด็กๆดูค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มดูกันเลยนะคะเด็กๆ กิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อน กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เด็กๆคุ้นเคยนะคะในโรงเรียน คือกิจกรรมการเรียนด้วยกันในห้องเรียนนะคะ เด็กๆก็จะมีความสุขที่ได้เรียนกับคุณครู คุณครูก็มีความสุขที่ได้สอนหนังสือเด็กๆนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆมาดูกิจกรรมต่อไปนะคะ คือกิจกรรมเล่นด้วยกัน กิจกรรมนี้เด็กๆก็จะมีความสุขเมื่อได้เล่นของเล่นกับเพื่อนๆ แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเวลาเด็กๆเล่น เด็กๆจะต้องเล่นด้วยกันอย่างระมัดระวังและแบ่งปันของเล่นซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆสังเกตรูปภาพนี้นะคะ ว่ารูปภาพนี้เขาทำอะไรกันอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพนี้ก็คือการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะเด็กๆ การรับประทานอาหารด้วยกัน เราจะรับประทานอาหารช่วงเที่ยงนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เวลาที่เด็กๆรับประทานอาหาร เด็กๆจะต้องไม่คุยกันหรือไม่เล่นกันนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะเกิดอันตรายต่อเด็กๆได้ เช่น เด็กๆอาจจะเกิดการตกเก้าอี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลารับประทานอาหาร หรืออาจจะทำให้เศษอาหารติดคอได้นะคะ เด็กๆ เด็กๆจำไว้นะคะ ไม่ว่าเด็กๆจะรับประทานอาหารที่ไหน เด็กๆจะต้องไม่คุยแล้วก็ไม่เล่นกันระหว่างรับประทานอาหารนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆมาดูสังเกตรูปภาพนี้กันค่ะ รูปภาพนี้เด็กๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพนี้คือเด็กๆทุกคนกำลังทำความดีอยู่ด้วยกันนั่นเองค่ะเด็กๆ การทำความดีทำได้หลากหลายนะคะ แต่นี่คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูค่ะ เช่น เก็บกวาด เช็ดถู ดูแลพื้นที่บริเวณที่เราใช้อยู่ร่วมกัน เช่น ห้องเรียนของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆช่วยกันดูแลห้องเรียนของเรา ห้องเรียนของเราก็จะสะอาดและก็น่าอยู่นะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ครูอ้อมได้ยกตัวอย่างกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อนๆในโรงเรียนมาให้เด็กๆดู เด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัด หนังสือ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก หน้าที่ 10 คำสั่ง ให้นักเรียนเขียนคำตามรอยปะ แล้วระบายสีให้สวยงาม เด็กๆ คะ เด็กๆ มาดูนะคะ รูปภาพที่ 1 คือกิจกรรมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมที่ 1 คือเรียนหนังสือ ต่อมาค่ะ กิจกรรมที่ 2 ล่ะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมที่ 2 คือ เล่นกันนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่ 3 ล่ะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมที่ 3 คือการรับประทานอาหาร กิจกรรมสุดท้ายค่ะเด็กๆ คือกิจกรรมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือการทำความดี เช่น อาจจะกวาดพื้นแล้วก็หรือทิ้งขยะก็ได้นะคะ หรือเด็กๆจะทำกิจกรรมความดีอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เช่น ช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ หลังจากที่เด็กๆ เขียนคำตามรอยปะเสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ แบบฝึกหัดของครูอ้อมไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเราพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ